ดูเหมือนที่นี่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่มันเกม นี่คือเกม Line Playground นั่นเอง โอ้โห เกมอะไร เกมกาวจัด แล้วอะไรยังไง เราสามารถควบคุมมันได้เหรอ โอ้ควบคุมมันสิโอ้โหโอ้โหโอ้โหควบคุมได้ด้วย กระโดดดิ เฮ้ย ดีอยู่นะ แต่ทำไมโมเดลมันเป็นไง <laughs> สามเหลี่ยม โคตรแปลก แล้วลองดูอย่างอื่นสิ มีอันนี้ด้วยปึ๊บ โอ้โห โอ้ my god อันนี้อะไรเนี่ย มันเรียกว่าอะไรนะ ขวาน เพื่อน เราไม่อยากให้นายเป็นแบบนี้จริงๆ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ เฮ้ย ปึ๊บ โอ้โห เราต้องทำงี้ อุ๊บ อุ้ย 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 สับ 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 เกมกาวจัด อันนี้ อ่ะ มา นี่ เอามันมาเลย นี่ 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 ตัวนี้ ตัวนี้ มา เอามาตรงนี้ เออ อย่าเพิ่งตายพี่ โอเค เดี๋ยวเราลอง ฮึบ ฮึบ ตุ้ม เอา ตุ้ม เอา เฮ้ย เพื่อน นายเป็นอะไรเปล่า ทำไม มะนาวมันมีกระดูกวะ ฮะ มันยังอยู่ได้เหรอ อ๋อ แปลกๆแล้วเกม เกมนี่แบบ โรคจิตอยู่ใช้ได้นะ นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย Break in 321 โอ้โห LINE MAN แล้วส่วนใหญ่มันต้องใช้ดูโฆษณาด้วยนะ อันนี้อะไร <laughs> มีดซะด้วย ฮึบ ฆ่ามันก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาคนมาฆ่ามันเลย ฮึบ ฮึบ มาเพื่อน อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็ ชึบ หยิบมา เฮ้ย ฉันมาสู้แกแล้ว โอหัง โย เอ้ย เออ เออ ปอกมะนาว เออ ปอกมะนาว ปอกมะนาว มะนาวเลย เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันยังอยู่ได้วะ โครงกระดูกเดินได้นะเนี่ย เออ เอ้า โครงกระดูก <laughs> โครงกระดูกตายแล้ว เกมแบบ แต่ละอย่างเนี่ยนะ ทำไมมันต้องให้ดูโฆษณาวะ ไม่เข้าใจ ดูโฆษณาสักครู่ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวโคตรคุ้มเลยนี่หว่า มันโฆษณาแค่วิเดียว เฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย อ่ะ โอ้โห AK 59อ่ะ เราใช้ยังไงวะ ฮึบ เอา เผลอ เผลอเผลอกดโดนโฆษณา โอ้โห เอาทหารมาเลย เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทหาร A54G โอ้โหโอ้ยหยุดหยุดก่อนทหาร ไม่เอา ไม่เอาทหาร อือหือ มาโอ้ย เราจะเอาทหารมาทำไมวะ อ๋อ ไม่ใช่ เราไม่ได้เสกนี่หว่า อันนี้มันลุกเพิ่งลุกขึ้นมา เป็นอะไรเนี่ยพือ โอ้ย ตัวอ่อนจัดตัวอ่อน นี่ ฉันมาสู้แกแล้ว โอ้ โอ้ อ่ะได้ละ ฉัน เออ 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 แตก เออ เออ เอาเลย เอาเลย เออ เออ อืม <laughs> ยิงทีละชั้นด้วยอ่ะ เกมอย่างกาว อะไรบ้างวะเนี่ย อ่ะ ซื้อมา อะไรวะเนี่ย <laughs> ตัว อันนี้อะไร อันนี้ โอ้ เป็นสับปะรดนะ สับปะรด อร่อย โอ้โห แล้วเราทำไมมันหิวตังจังว่ามันเราต้องดู LINE MAN อีกแล้วเนี่ยเออไลน์ไม่ต้องดู LINE MAN แล้ว ไหนลองใส่ดิเพื่อน ลองใส่ดิ ใส่ไม่ใส่ยังไม่ใส่โอ้ฮึบหยิบมา อ่ะ เดี๋ยวเราใส่แว่นให้ โอเคเว้ย เราต้องไปบังคับมันใช่ไหมโอ้โห เท่ เท่ระเบิด แต่ตัวนี้เท่เว้ย เราจะไม่ฆ่ามันหรอก เอาแต่เราจะฆ่ามัน มันมีอะไรให้เล่นอีกวะ โอ้โห มีลูกซองด้วย เอาเลย เอาเลย ลูกซอง ลูกซอง ฮะ แล้วโฆษณาก็ไม่ขึ้นเนาะ อะไรเนี่ย เอาโอ้โห คือเราชอบใช้แบบ Melon Playground ไง แต่คือมันไม่เหมือน Melon Playground แต่เราชอบใช้แบบนั้นอะ มันก็เลยชินอะเออ โอ้ยโอ้ย ของดีซะด้วย นี่อะไรเอ่ย เป็นระเบิดนะ เป็นระเบิด เอ้า ระเบิดอะไรเนี่ย ระเบิด เราเอาทหารมาเหยียบดิ เอาคือระเบิดมันระเบิดไปแล้วเหรอ ลองเอาระเบิดใส่หัวมันดิ นี่ ตุ้ม เฮ้ย เฮ้ย กระดูกเดินได้ กระดูกเดินได้ เออโอ้ย โอ้ย เมื่อกี้ยิงไม่โดนซะด้วย เดี๋ยวเรามาเล่นแบบนี้กันดีกว่า แล้วระเบิดก็ไม่หายไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเล่นแผนซุ่มการกันดีกว่า มานี้ อันนี้รับบทเป็นโจร นี่โจร เฮ้ย ฉันจะมาปล้นแกเออไม่ใช่ ไม่ใช่ มา แล้วก็เอาปืนไปให้หมดทั้งสี่ตัว เอาไปเลย เอาไปให้หมดเลย แล้วก็หยิบปืนไปคนละอันอะ คนละตัวอะ เอาไป คนนี้เอาปืนไป เอาหยิบผิดคน โอ้ย เป็นไรไหมเพื่อน ไหวไหม แล้วจากนั้นก็เอาตัวนี้ เออ อะไรวะ เอ้า รู้สึกว่า <laughs> ระบบมัน อื้อหือ นี่พูดไม่ได้ฮะ ดีเกิน นี่ เฮ้ย ฉันจะมาฆ่าแก เฮ้ย ฉันก็จะมาฆ่าแกเหมือนกัน นี่ เอาปืน เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ปืน AK ลูกซอง เออ เอาเป็นอะไรกับโฆษณาว่าแอปนี้มันค่อนข้างเกย์เลย เอาลีกฟุตบอลอีก โอ้โห นี่ แล้วทำไมมันไม่ถือปืนวะ ปืนมันหายเหรอ เอาไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราจะกระโดดหมุนตัว 170 องศาแล้วยิงนะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ไม่โดน เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบ เออ เอา ฮึบ โอ้โห โอ้โห ทำไมตายวะ เฮ้ย นี่มันไร้เทียมทานเกินไปแล้วนะ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ซอมบี้ เฮ้ย ซอมบี้ ชมซอมบี้ ตอนนี้เราต้องต่อต้านซอมบี้แล้ว เฮ้ย ยิงมา เฮ้ย ยิงมัน ยิงมัน ตูม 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 เฮ้ย เฮ้ย เล่นฆ่าซอมบี้ไหม แบบ จะว่าไปเกมนี้ก็สนุกอยู่นะ แต่ <laughs> ไม่มีคุณภาพ เล่นซอมบี้ เล่นซอมบี้ อ่ะ ฮึบ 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 มันเมาอะไรในซอมบี้เนี่ย เอาเพื่อน ซอมบี้ ซอมบี้เอ็งเมาอะไร จะไปกัดแทะศพที่ตายทำไมวะ นี่ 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 มาตรงนี้ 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 มานี่ เออ ดีมาก เอ้า ทำไมไม่มาเกย์ตัวนี้ เฮ้ย โอ้ย ตัวนี้ โอ้โห ซอมบี้กำลังมาแล้ว โอ้ย นี่ headshot headshot ด้วย โอ้โห headshot headshot โอ้ headshot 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 โอ้ headshot โอ้โห headshot กันหมดเลย อ่ะ โอ้โห มี โอ้โห ทันจิโร่อะไรด้วย เหี้ย มีเจสันด้วย โอ้ my god นี่มันเจสัน เจสันวอฮี ใช่เจสันปะหน้าเหมือนเจสันเลย I am ใครไม่รู้ แต่ที่รู้ๆหน้ามันเหมือนจีสัน เฮ้ย เออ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 โอ้ เฮ้ยโครงกระดูกเดินได้นะ <laughs> โครงกระดูกเดินได้นะ นี่แล้วก็ยิงเจสันเลยยิงเจสัน เออเฮ้อเจสัน เจสันทำไมไอ้นี่มันยังไม่ตายเลยวะ <laughs> นี่มันผิดหลักกฎฟิสิกส์นะ เพื่อนเราแปลกๆนะ แปลกมากแปลกๆมีฮักกี้วักกี้ด้วยอันนี้ฮักกี้วักกี้เอา ก่อนรับรางวัลอะไรนะทำไมมันไม่เหมือนโฆษณาอย่างอื่นวะ มันไม่ใช่โฆษณาทั่วไปแน่นอน ปิด โอ้ยฮักกี้วักกี้ นี่ฮักเอาฮักกี้วักกี้ไปต่อยคนเลย เออ เออเอาต่อยไม่ได้ซะอีก เอ้ยต่อยไม่ได้อีก เฮ้ฮักกี้วักกี้ นี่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  คาตานะเอาคาตานะไป เราให้นายโดยเฉพาะคาตานะเนี่ย นี่คาตานะ เอา คือมันติดการใช้แบบ Melon Playground ไง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ no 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 เฮ้ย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  โอ้ยเอ้า ทำไมตัวแตกวะเล่นอะไรดีวะ เล่นสงครามโลกแล้วกัน เอาอะไรเป็นอะไรเนี่ยเพื่อน โอ้โห แชมป์ฟุตบอลลีกอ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 ีก ทำไมเงินมันหาไม่ได้เลยวะ มันต้องดูโฆษณานี่ โอ้โห เสียเวลาซะด้วย เดี๋ยวเราดูโฆษณาเพื่อรับไอเทมจะดีกว่านะ โอ้รับรางวัลอะไรเนี่ย5 4 3 2 1โอ้โห VPN for gay ได้ละ ฮ่าฮ่า จากนั้นก็ เอาตัวนี้มา อ๋อคือมันติดการใช้แบบ Melon Playground ไงมันไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นแบบนี้วะ นี่ หุยปืนดีซะด้วย การเอาชีวิตรอดท่ามกลางฝูงซอมบี้ EP ที่1เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เมา ซอมบี้เมามาแล้ว ซอมบี้โอ้โห ซอมบี้เต็มเลยนอ เฮ้ย ซอมบี้ เฮ้ย ซอมบี้ เฮ้ย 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 โอ้โห นัดเดียวแตก นัดเดียวแตก เออ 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 headshot ด้วย เป็นไง ซอมบี้ยิงซ้ำเลย ซอมบี้ ตูม ตูม headshot headshot โอ้โห headshot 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 โอ้โห เกมดีจริงๆ มีอะไรเล่นอีกไหม อือหือ เหมือนเราจะเล่นหมดแล้วแหละ นี่เอามะนาวมาเลย นี่ เฮ้ยสวัสดีท่านผู้อำนวยการสวัสดีท่านผู้อำนวยการนี่ คือตอนเนี้ยฉันเอ้า วันนี้อ่ะฉันรู้สึกว่าโอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษคือวันเนี้ยฉันรู้สึกว่าแบบ มีซอมบี้อยู่เยอะไง ฉันต้องการให้พวกแกไปกำจัดมัน โอเคครับหัวหน้าเราจะกำจัดโดยใช้อะไรหรอหัวหน้าอ๋อวันนี้เราจะกำจัดโอ้ย เราจะกำจัดโดยใช้ นี่ยังไงล่ะ นี่ แทนโอ้โห นี่คือ เอ่มดาบอะไรสักอย่างนี่โอ้โหมีดปอกมะม่วงเป็นไง นี่ แล้วจากนั้น หัวหน้าก็บอกว่าเฮ้ยนั่นไงนั่นไงซอมบี้นั่นน่ะซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้อะซอมบี้นั่นน่ะนั่นน่ะไปตอกมันดิเฮ้ยแล้วซอมบี้โอ้โหซอมบี้โอ้โห fighting fighting โอ้โห fighting fighting โอ้ fighting fighting อือหืออือหืออือหือเฮ้ย โอ้โหนี่เราเก่งขนาดนี้เลยเหรอเชี่ย <laughs> ซอมบี้ตายหมดเลยเอ้าอะไรวะเนี่ยเออปอกซอมบี้เลยปอกซอมบี้ปอกซอมบี้ โหผมเก่งจริงๆครับอาจารย์แต่คนนั้นเขาไม่ได้สู้เลยเขาเป็นตัวรับ damage เฮ้ยแกไม่แกต้องไปสู้ไอคนไอตัวนั้นไอตัวนั้นแกต้องไปสู้ถ้าไม่สู้แกจะโดนฉันยิง เหมือนไอซอมบี้พวกนี้โอ้แล้วจากนั้นเขากลัวเป็นอย่างมาก ก็ได้ครับอาจารย์เดี๋ยวผมฆ่าซอมบี้ให้เดี๋ยวผมฆ่าซอมบี้เดี๋ยวผมฆ่าซอมบี้ให้โอ้โหโอ้โหอย่างเยอะโอ้ โอ้ อะไรไงซอมบี้ ดูนะครับอาจารย์เอาคนละคนกันนี่หว่าคนละคนมันคนละคน เอาคนนั้นตายไปแล้วเหรอเอาอะไรวะ อ๋อ รู้สึกงงๆกับเกมอ๋อนี่ไงคนนั้นอยู่ตรงนี้ ดูนะครับผมอาจารย์ผมอะฟันมีดโนหนึ่งชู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย รับคมมีดรับคมมีดรับคมโอ้ยโอ้ยเขายังไม่ตายโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วโอ้โหนะ ผมจะตายอยู่แล้ว นี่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 เออ นี่เฮ้ย ปอกมะม่วงปอกมะม่วงปอกมะม่วงเออเป็นไงครับหัวหน้าผมเกือบตายแล้วโอ้โห กระดูกเต็มตัวเลยเฮ้ยแล้วผมก็ไม่ไหวกับไอ้ตัวนี้ด้วยโอ้โห เออเออเออ บังอาจดีกว่าฉันเหรอโอ้โหโอ้โหไม่มีเอา ทำไมตายไม่ได้วะเอา เออเอองั้นข้าวหน้าแทนละกันขี้สั่งขี้บ่นโอ้โหขี้ทุกอย่างอื้อหือไม่ไหวแล้วเออเออเออคายนี่เลยอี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 เออเออ เอาฆ่าไม่ตายเหรอเอาไอ้ เล่นอย่างเกย์เอ้าทำไมอันนี้ปืนลอยได้วะแล้วไว้เจอกันใหม่ทุกคนโอ้โหเล่น ยังไม่ตายก็ ยังไม่ตาย เอาซอมบี้ไปลุมกันมันดิ เออดีมาก โอเคไว้เจอกันใหม่ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในภายหน้าโอเคแล้วโฆษณามันอะไร